ข้อที่ หก ที่ควรจะรู้นะครับในการเริ่มต้นกับ Youpik ก็คือชวนเพื่อนมาเป็น Youpikker อย่างไรดี การชวนเพื่อนเป็น Youpikker แนะนำว่าอยากให้เขานะครับอยากเป็น Youpikker ด้วยตัวเอง เรานะครับไม่ใช่เป็นแพลตฟอร์มที่ต้องบังคับให้คนมาสมัครหรือให้คนชวนคนนะครับ เราเป็นแพลตฟอร์ม Social Commerce ครับเราตั้งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นร้านค้าออนไลน์ ให้ทุกคนเข้ามาซื้อขายกันในห้างออนไลน์ของเรา โดยที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพาเพื่อนเข้ามาเป็นลูกค้าของ Youpik ได้ เพราะฉะนั้นนะครับการที่เป็น Youpikker สิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้ก็คือการซื้อของและได้เงินคืนกับสามารถแชร์สินค้าไปในโซเชียลมีเดียของเขาได้ อาจจะให้เพื่อนของเรานะครับเริ่มต้นจากการลองแอปพลิเคชัน Youpik ลองซื้อของที่เขาซื้ออยู่แล้ว แนะนำนะครับในแอป Youpik เวลาเปิดครั้งแรกเนี่ยให้เขากดไปดูสินค้าในหมวดหมู่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนที่เป็นรูปผักนะครับมีของสดมีของใช้จำหน่ายนะครับเขาจะเห็นว่าของที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับมีขายใน Youpik ทั้งหมดเลย ยาสีฟันหมดสบู่หมด น้ำยาล้างจานหมดซื้อใน Youpik ได้ครับ Youpik จัดส่งให้และมีค่าคอมมิชชั่นให้กับผู้แนะนำด้วย แต่ถ้าเขานะครับอยากจะได้เงินคืน อยากได้ cashback เขาก็สามารถเลือกซื้อสินค้า Youpik Choice ได้ครับซื้อ Youpik Choice เมื่อเป็น Youpikker แล้วหลังจากนั้นเมื่อซื้อสินค้าคอมมิชชั่นทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะถูกโอนให้กับผู้ซื้อเองที่เป็น Youpikker ครับนี่คือความคุ้มค่าในการเป็น Youpikker การเป็น Youpikker ก็คือซื้อของถูกลงครับซื้อคุ้มอย่างนี้เห็นไหมครับใครก็อยากเป็น Youpikker จริงไหมครับเพราะ Youpikker นะครับเปรียบเสมือนลูกค้าประจำที่ช็อปใน Youpik สม่ำเสมอ ถ้าเกิดช็อปใน Youpik บ่อยนะครับเราก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ มีเนื้อหาดีๆ มีการแกะกล่องบ่อยๆนะครับส่งให้กับเพื่อนดูได้ ถ้าเกิดเพื่อนเราเห็นนะครับว่าเราคือลูกค้าประจำของ Youpik โดยการเป็น Youpikker และได้เงินคืน เดือนหนึงอาจจะประหยัดไปหลักพันบาท หลัก สามพัน บาท พอที่จะเอามาจ่ายค่าไฟได้ เชื่อไหมครับว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคน และคนก็อยากเป็น Youpikker เหมือนเราครับ